Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมดีใจเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านะครับตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพัสดุอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อ๋อ คุ้นๆไหมครับ อันนี้คืออะไร คุ้นๆกันไหมเอ่ย อ่านว่าก้าวต่อไป นั่นคือเสื้อของโฮปนั่นเองนะครับโฮปเพื่อนผมนะครับ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักนะครับพี่โฮปนะครับ ทำ YouTube Channel อีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับ เป็นเสื้อกล้ามนะครับ เห็นบอกว่าหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทำเพิ่มมาแล้วนะครับ ขอบคุณโฮปมากๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับ โอ้ยดีใจมากๆเลยนะครับ ผ้าดีมากๆเลยครับ ผ้ายืดหยุ่นดีมากนะครับ นี่ครับเป็นเสื้อโฮปส่งมาให้นะครับก้าวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่น่าจะเป็นรุ่นที่โฮปบอกนะครับว่าทำเป็นเสื้อกล้ามสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ยอดเลย ขอบคุณโฮปมากๆนะครับที่ส่งมาให้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับว่า ถ้าสนใจเสื้อโฮปนะครับตอนนั้นมันก็หมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้โฮปได้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเสื้อกล้ามนะครับ แต่ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ เป็นก้าวต่อไปนะครับ เป็นคำที่ทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมนะครับทำให้น้องๆนะครับที่เล่นเวทนะครับ รู้ว่ามันเหนื่อยมันยากนะครับ ใส่เสื้อก้าวต่อไปเป็นแบบเหมือนแรงบันดาลใจนะครับ อันนี้เป็นของโฮปนะครับส่งมาให้นะครับ เอางี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็นอีเมลของโฮปนะครับ แล้วก็ช่องของโฮปนะครับ ใครสนใจนะครับ เสื้อนะครับไปติดต่อได้เลยนะครับ ยังไงก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ เป็นเสื้อสวยๆเลยนะครับเอาไปใส่เล่นในยิมนะครับ ที่ไหนเจอกันก็ทักกันได้นะครับก้าวต่อไปแสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนที่ มีแรงบันดาลใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากพัฒนากล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันนะครับโอ้สวยเลยนะครับสวยเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณ Hope อีกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจนะครับไปติดต่อได้นะครับว่าผมจะให้อีเมลไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ช่องของ Hope นะครับแล้วก็เพจของ Hope นะครับยังไงก็ลองสอบถามได้นะครับแล้วก็ลองสั่งกันได้นะครับเสื้อก้าวต่อไปนะครับใส่เล่นเวทนะครับเท่ๆนะครับโอเคนะครับแล้วก็อยากจะมาแนะนำนะครับตารางมีคนถามมาเข้ามาเยอะเลยครับว่าหัวไหล่ของผมเนี่ยน้องๆอยากรู้นะครับโปรแกรมหรือว่าตารางหัวไหล่ผมเล่นยังไงนะครับเล่นกี่เซตเล่นท่าไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะรวบยอดไปเลยทีเดียวนะครับว่าเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อของ Hope เนี่ยไป เล่นหัวไหล่นะครับตารางวันนี้ผมจะเล่นหัวไหล่นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับแล้วก็การเล่นหัวไหล่ของผมนะครับอาจจะเป็นจุดเด่นของผมเลยก็ได้นะครับที่น้องๆถามมาเข้ามานะครับว่าทำไงให้หัวไหล่กว้างนะครับแล้วก็หัวไหล่กลมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตารางหัวไหล่นะครับโปรแกรมการเล่นหัวไหล่ของผมเป็นยังไงนะครับใส่เสื้อ Hope แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะครับชอบเล่นหัวไหล่ตลอดเลยผมใส่เสื้อก้าวต่อไปของ Hope แล้วทำให้หัวไหล่ใหญ่อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกว่าเสื้อตัวที่แล้วนะครับผมก็ใส่เสื้อก้าวต่อไปของ Hope นะครับแล้วก็อัดคลิปในการเล่นหัวไหล่นะครับก็ หัวไหล่สวยมากๆนะครับไม่รู้เป็นอะไรกับเสื้อของ Hope หรือเปล่าที่ใส่ทีไรก็ต้องเล่นหัวไหล่นะครับอันนี้เป็น <laughs> ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกพอใส่ก้าวต่อไปแล้วรู้สึกว่าแบบ มีแรงผลักดันนะครับเลยชอบเล่นกล้ามเนื้อที่เป็นจุดเด่นของผมนะครับก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับโอเคยังไงครับก็อย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับโปรแกรมการเล่นหัวไหล่ของผมนะครับวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับที่ยิมไปแล้ว Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับคลิปนี้นะครับก็มาทำตามสัญญานะครับที่ได้บอกไว้นะครับว่าจะมาแนะนำโปรแกรมการเล่นหัวไหล่ของผมนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมของผมเล่นแล้วรู้สึกว่าโดนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะโดนหรือเปล่านะครับโอเคครับก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้เป็นท่าแรกนะครับที่ผมจะเล่นนะครับก็คือเป็น barbell shoulder press นะครับ อันนี้คือการวอร์มกล้ามเนื้อก่อนนะครับทุกครั้งที่ผมจะเล่นหนักๆผมจะต้องวอร์มกล้ามเนื้อให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้ออุ่นๆก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงอย่างเต็มที่ในการเล่นเซตแรกๆนะครับหรือว่าเล่นน้ำหนักเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตแรกของผมนะครับในการเล่นบาร์เบลนะครับผมชอบเล่นบาร์เบลมากๆนะครับผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ไหล่กว้างมากๆนะครับอยากให้คนที่ติดตามนะครับหรือว่าน้องๆนะครับที่อยากมีไหล่กว้างๆนะครับอยากให้แนะนำการเล่นบาร์เบลนะครับถ้าใครไม่มี machine นะครับก็หาเพื่อนมา save ไว้นะครับเพราะว่าท่านี้เล่นแล้ว อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับถ้าไม่มีคน save นะครับ หลักการง่ายๆนะครับในการเล่นท่านี้นะครับโฟกัสให้โดนนะครับ พยายามใช้หัวไหล่ดันออกนะครับ น้ำหนักไม่ต้องใช้มากเกินไปนะครับ ใช้เท่าที่เรารู้สึกว่าเราสามารถยกขึ้นได้แล้วก็ โฟกัสกล้ามเนื้อได้นะครับ ท่าแรกนะครับผมก็จะมาไว้ด้านหลังก่อนนะครับ ท่านี้นะครับผมก็จะเล่นทั้งหมด 3 เซตนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือพอเราเล่นเสร็จแล้วผมชอบบีบกล้ามเนื้อให้รู้สึกว่าเลือดไปสูบฉีดนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตต่อมานะครับ เล่นเหมือนเดิมครับ พยายามหายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจให้ถูกวิธีนะครับ ท่าแรกนะครับ barbell shoulder press นะครับ ก็จะเอาไว้ด้านหลังนะครับ พยายามหายใจให้ถูกวิธีนะครับ เล่นทั้งหมด 3 เซตครับ 12 ครั้งนะครับ ท่านี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ของผมนะที่ผมชอบเล่นนะครับ 3 เซต 12 ครั้งนะครับ นี่ครับอย่างที่บอกครับเทคนิคนะครับของผมพอเล่นเสร็จแล้วผมจะพยายามบีบกล้ามเนื้อให้เลือดไปสูบฉีดนะครับ ให้เลือดไปสูบฉีดกล้ามเนื้อที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับไหล่จะดูกลมขึ้นมาทันทีนะครับ บีบนะครับประมาณ 10 วิถึง 15 วินะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเราหรือว่าเลือดไปคั่งกล้ามเนื้อเรานะครับ อันนี้ก็เป็น เหมือนเดิมครับ แต่มาไว้ด้านหน้านะครับ เล่นครับเหมือนเดิมครับ 3 เซตนะครับ 12 ครั้งนะครับ อันนี้เราจะปรับเบาะนะครับ ไปด้านหลังนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้โดนคางนะครับ ลงเหมือนเดิมครับ น้ำหนักไม่ต้องใช้เยอะครับ บางครั้งนะครับ ผมจะลงมาถึงหน้าอกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้โดนไหล่หน้านะครับ ท่านี้นะครับ ไหล่หน้าเน้นๆเลยนะครับ ผมอย่างที่บอกครับว่าพอเล่นบาร์เบลแล้วจะทำให้ไหล่เรากว้างมากๆเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ พอเล่นเสร็จแล้วก็มาบีบกล้ามเนื้อนะครับ ให้เลือดไปสูบฉีดนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตต่อมานะครับ เห็นไหมครับ ผมจะเอาบาร์เบลนะครับ มาแตะที่หน้าอกนะครับ เพื่อให้โดนไหล่หน้าเน้นๆนะครับ หลักการง่ายๆอย่างที่ผมเคยแนะนำไปหลายๆคลิปนะครับ โฟกัสให้โดนนะครับ พยายามจับ feel ให้โดนนะครับ เล่นส่วนไหนให้ส่วนนั้นทำงานนะครับ ท่านี้นะครับก็คือไหล่หน้านะครับ ผมก็พยายาม โฟกัสแล้วก็จับ feel ให้โดนไหล่หน้านะครับ แล้วก็ดันแรงออกไปนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นครับ พยายามจับ feel ให้โดนนะครับ จะทำให้เราพัฒนาเร็วมากๆเลยนะครับ
No attention. Tonight I'ma show you off, off, off. Tonight I'ma show you off, off, off. Okay, now hop up in that Rover and pretend like I'm a chauffeur.
Windows down, that's that music loud, girl, when we rollin'.
Flying out on private, take that jet down to the islands.
MIA, show you off in Lambos out on Collins. I be.
ท่าต่อมานะครับก็จะเป็นไหล่ข้างนะครับ ก็จะใช้ดัมเบลนะครับ เป็นการท่าเล่นไหล่ข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจับนะครับ จะมีการจับแบบ2ลักษณะนะครับ ที่ผมจะจับอยู่ประจำ อันนี้คือการจับแบบเอานิ้วก้อยดันขึ้นมานะครับ จะทำให้เราแตกลายกล้ามเนื้อตรงไหล่ข้างเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้คือธรรมดานะครับ อันนี้คือธรรมดานะครับ อันนี้คือเอานิ้วก้อยขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ลายกล้ามเนื้อจะแตกนะครับ จะทำให้เรามีไหล่ข้างที่สวยนะครับ เป็นการแต่งลายนะครับ
You ain't been out in like so long. Let's pop a bottle, get so gone. This
อันนี้ครับ อันนี้คือเล่นแบบธรรมดานะครับ
Royce, the destination is your choice.
น้ำหนักไม่ต้องใช้เยอะครับ ใช้ที่เราสามารถโฟกัสได้นะครับ แล้วก็ใช้ศอกดึงขึ้นมานะครับ ใช้ไหล่ดึงขึ้นมานะครับ อย่าใช้แรงเหวี่ยงจากแขนดึงขึ้นมานะครับ ใช้ไหล่ดึงขึ้นมานะครับ เราเล่นไหล่เราก็ต้องเอาไหล่ทำงานนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ หายใจออกครับ ตอนออกแรงครับ ดึงขึ้นมาครับ
You gon' lay the soil, then plant the seed and help you grow it.
เหมือนเดิมครับ พอเล่นเสร็จนะครับ ผมก็จะมาบีบกล้ามเนื้อนะครับ ให้เลือดไปสูบฉีดนะครับ ให้เลือดมันคั่งนะครับ เห็นไหมครับ พอเราบีบสัก 10 วิถึง 15 วินะครับ ให้เลือดมันสูบฉีดกล้ามเนื้อเมื่อกี้ที่เราเล่นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตต่อมานะครับ สังเกตไหมครับ พอผมเอานิ้วก้อยขึ้นมาปุ๊บ กล้ามเนื้อไหล่ข้างจะแตกนะครับ จะเป็นริ้ว จะเป็นกล้ามเนื้อแตกออกมานะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อเราแต่งลายได้สวยนะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูครับ สลับกันนะครับ ธรรมดาทีนึงนะครับ แล้วก็นิ้วก้อยทีนึง หรือว่าจะอยากแต่งแล้วก็เอานิ้วก้อยขึ้นมาก็ได้นะครับ เล่นทั้งหมดนะครับ ไหล่ผมจะเล่นนะครับ ท่าไหล่ข้างนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ผมจะเล่น3เซตนะครับ แล้วก็15 ครั้งนะครับ นี่ครับ บีบกล้ามเนื้อนะครับ ให้เลือดไปสูบฉีดนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นเล่นเหมือนเดิมครับ แต่อันนี้ผมจะเพิ่มเข้าไปเป็น superset นะครับ ไหล่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็ไหล่ข้างด้วยนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมนะครับ ที่ผมเล่นประจำนะครับ ไหล่นะครับ ที่มีน้องๆขอเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าให้แนะนำการเล่นหัวไหล่นะครับ ผมก็มาทำตามสัญญานะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปที่ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อไปนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ก็จะมาแนะนำการเล่นไหล่หลังนะครับ แล้วก็การเล่นแท็บนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไหล่กลมเราต้องเล่นให้ครบนะครับ แต่อันนี้เอาไป2ท่าเน้นๆก่อนนะครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
That's that music loud, girl, when we rollin'.
Flying out on private, take that jet down to the islands.
MIA, show you off in Lambos out on Collins. I be.